สวัสดีค่ะ วันนี้ก็บุ๊กเองนะ คือมันมืดมากนิดนึงนะ คือตรงนี้ก็อยู่ในห้องนะคะ เปิดแอร์ด้วย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวขอเลื่อนผ้าม่านแป๊บนึงก่อนเนาะ โอเคนะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปนานมากเนาะก็อันนี้อยู่ในห้องนะ คือแสงมันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ มันตกเย็นแล้วเนาะ ก็จะมีแสงอยู่นิดหน่อยเอง โอเคนะคะ ขอโทษนะคะที่หายไปนานมากนะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดเราเองนะ ซึ่งที่เราหายไปนานมากนะคะ เพราะว่าคือเครื่องเนี้ย เครื่องที่ใช้ถ่ายคลิปอยู่นะคะ มันเป็นเหมือนแบบว่าเราเอาไปแลกกับ iPhone พ่อเราเนาะ ก็เลยเหมือนแบบว่าไม่ บางทีจะอัพคลิปก็ขอพ่อมาอัพนะคะ ก็ต้องขอโทษอีกทีด้วยนะคะ ที่ห่างไปนานมาก ต้องขอโทษจริงๆเนาะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีเวลามาอัพคลิปตลอดเวลา เพราะว่าบางทีก็สอบด้วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาอัพคลิป บ๊ายบาย